ไปใส่แรม4แถวได้ที่ 2K ลุยกับมาเลนัว นัวมันให้เนีย
มา นัวเนียนัวเนีย
นัวเนียมัน
ลุยกันมาเป็นร้อยรอบแล้วมาเลนนัวเนียเนี่ย
รอบนี้แหละ
อืม
ใครชนะต้องมาแล้ว
อืม แต่มันน่ะตอนลบเออ เออถอยถอย
มาดิ มาเลนัวเนียมาเลนัวเนีย
อ้าว ล้มเหรอเสียบซ้ำเอ้ยมาแล้วโอ้ยวิ่ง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 
โดละติงติง ติง
โอ้
ปะโท
ตายอีกแล้ว โอ้ท่านี้ไม่เคยหลบได้เลย เอาใหม่ขอ again please
นี่ไง นี่ไง
เออ
อ๋อรู้แล้ว
เอ้ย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 เลือดเลือด เลือดเต็มแล้ว
ต้องเคาน์เตอร์ให้ทัน
แท่ง โหเลือดเต็มเหมือนเดิม มาแล้ว อ้อเห็นป่ะถอยหลบได้
ปึ๊บ เฮ้ย
มาแล้วท่านี้
โอ้โหพอไม่มีโล่ทีเดียวตายเลย
<laughs> ใช่ท่านี้ถ้าโดนเต็มๆคอมโบเดียวเรียบร้อยเอาไหมเมื่อกี้พลาด
ยากจังเลย โคตรยากเลยยากนรกแตก ต้องมีโล่ป่ะ
โลเสียขึ้นได้
ไม่มีโล่ไม่ได้ว่ะ
<laughs> เอาจริงเนี่ยเริ่มมีน้ำโหแล้ว
จริงยัง
น้ำโห ใช่น้ำโหอร่อยมาก
เวละลืมเก็บรูนก่อนหน้านี้ 34,000 30,000 กว่า
โอ้โหเรียบร้อย
โมโหแล้ว
นี่มาแล้ว โอ้โหด้วย
มา
ไหนกิ้งอยู่ไหน
อยู่กับมันไง
เอาเข้าไปแล้วเหรอ
เข้าไปแล้ว
โอ้โห โคตรเร็ว
โอ้โหเสียงรถหวอมารับมาเรนัวแล้วเนี่ยได้ยินเปล่า
โคตร ได้ยินได้ยินได้ยิน
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
แม่งจับ
โอ้โห รีบไปไหนอ่ะ
โอ้ย โอ้ยมันจับ
รีบไปไหนอ่ะ
ก็ยกโล่นึกว่ามันจะกันน่ะ เฮ้ยนี่เอาติ่งอาวุธของจริงมาดีกว่า เออเออเออ
เออนี่ไงเสียบ จริงแล้วก็อาวุธเดิม เสียบ
เอออาวุธไฟฟ้านี่หว่า
ระเบิด ตี ตี ตี
นี่ไง
ตี
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อีกแล้วโอ้ยโดนเสียบอีกแล้วตาย
โอ้ย
เสียบปึ้ม
อะไรวะเนี่ย
ปึ้ม อะไรอะไร มาเลเนียมาเลเนีย
เออ เออโดนดิ โดน
ตี
ตี เออ
อ้าว เสียบ
เสียบ โคตรแรงเลย
ยิง
มานาหมดแล้ว เฮ้ยเอาว่ะสองตัวลุม โดน เออ เออ โอ้โห
โอ้แม่งฟันทีเดียวหายครึ่งเลย
แลกกันทำไมเราลดเยอะกว่าเยอะเลย โดนตาย สับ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 
โอ้โหตาย
ตายห่าเลย
ตานี้เนี่ยไม่เคยจะรอดเลย
ติงอย่าไปยอมมันดิ
ต้องประชิดห่างๆนี่มา
เออไม่ต้องมาชิดหรอกเออ
ประชิดเดี๋ยวโดนจับมันบอกโลมาก
แม่งเออมันมีแบบถ้า
ชิดเหรอจับแม่งเลย
โล่แม่งก็ กันไม่ได้อีกอ่ะ
รอก่อนรอก่อน
อ๋อความเข้มสีปรับได้นี่หว่าปรับแม่งสุดๆไปเลยดิ ปรับความเข้มสีสุดๆไหน
มาแล้วนะเจ๊
อ่า ถึงเวลาต้องบวก
มาเลมาเล มาเลมาเลเนีย
โอ้ย
มาเลเนียโอ้ย
โอ้ยแสงแดง
โอ้ย
แจ็คจึกจัก เฮ้ย จึกจักเหรอ ไปแล้วติง นี่ไง
เสียบปึ้ม
นี่ไง นี่ไง
เสียบปึ้ม นะฮะ วันนี้บอกจำไว้เดี๋ยวโดนมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
เดี๋ยวดูร่างสองเดี๋ยวร่างสองกูมึงโดน
เดี๋ยวมึงโดนมาแล้ว
ตาย
โอ้ยนี่ครับ โอ
เรียบ้ร้อยดิ
ตายพานี
โอ้ยเคาน์เตอร์ไม่ได้
มันเลยเดียวมันไม่เอาขึ้นเป็นใส่ชุดมันเลย มาแล้วแป๊บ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  แป๊บแป๊บ
โอ้ย โอ้โหแทงไม่เข้าเลยดีกว่า
แตก เลือดแตกได้ เฮ้ยล้มแล้วเสียบมัน
เออ
มาแล้ว ท่านี้
ตาย
ท่าหากินมัน
โอ้3ทีว่ะ มาลองดู
รอมันออกท่าเสร็จใช่ไหมแล้วก็ค่อยตี ปึ๊บสองที ตีมัน จึง ลบ แมว อันนี้สองที โอเคตีมัน อย่าไปตีเยอะได้แค่ทีสองทีก็ต้องถอย
เออ
แต่ถ้ายกดาบก็คือ
เอาดาบ เอาดาบใหญ่มาเปลี่ยนดาบเอาดาบใหม่ เอาดาบนี่ตีไม่เข้าเอาดาบใหญ่ดีกว่า คาตานะฮะ
คาตานะ
อันไหนวะที่บวกเยอะๆจำไม่ได้แล้วอะ ที่ติ่งตีบวกให้
คาตนะอะไรเขี้ยวยาว เขี้ยวยาว
อ๋ออ๋อนี่ไง อ๋อนี่25อันเก่า เขี้ยวยาวคมกริบ อ้าวแต่ว่ามันกากบาทไม่ได้วะมันคนละสายแล้วนี่
เพราะว่าไอ้นั้นไม่พอ
งั้นก็ใช้อันนี้แล้วกัน
มันต้องเล่นเป็นสายสเตนแล้วอ่ะ
เอองั้นก็อันนั้นแหละดาบเดิมแหละเพราะว่าอย่างน้อยมันก็บวก25แหละวะ
เออ
อยู่ไหนวะ บวก25แทงเลือดออกอะปะ เอาโล่ออกเลย ถ้าเอาโล่ออกนี่คือ
ไม่ต้องการโลนแล้ว
อ่ะแล้วจะตีแรงขึ้นปะ
ถือสองมือก็ตีแรง
โอเค สับใช้ความเร็วกระโดดหลบดีกว่า
อย่างโหด
ไปเพื่อน เออ มาดิ ดิ
โอ้โห
มาดิ
มาเลยได้บอก ระยะประชิดเรียบร้อย
มาดิ
ใจเย็นนะถอยตั้งหลักละ
มาดิครับมาดิครับ
ถอยตั้งหลักละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้อะไรวะเลือดเต็มอีกแล้ว เลือดเต็มอีกแล้ว
ตายเลยห่าเอ้ย ทีเดียวดับ เฮ้ยติงเร็วติง เฮ้ยโอ้ย เออ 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 เอา เออ มาเออ เออเฮ้ยผ่าน
อ้าวเฮ้ย
อ้าวตายได้ไงอ่ะ อ้าวโอ้โหอะไรวะ
ตาย
อะไรของติ่งวะ คืออะไร
ได้ยินกิ๊กตายแล้วตกใจ นึกว่าตัวเองตาย
ร่างเงาตายยังตายตามอีกโอ้
งงดิ ได้ยินกิ๊กตายเราคิดว่าตัวเองตายนะ
เกี้ยงกิ้ง ไอ ไอความอึดก็คือความทนทานใช่ป่ะ
ความอึด
เลือดอย่างเดียว
ไม่ใช่
คือเลือดอย่างเดียวเหรอ
ความอึดก็อยู่ที่ชุดเกราะเรา กิ๊กน่าจะใส่ชุดเกราะหนักได้มั้ง
อ๋อ เออว่ะ
เพราะว่าไอ้นั่นเยอะนี่ค่
เออเป็นสเต็งเออใช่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 
าความทนทานเยอะนี่
เออ
ลองใส่ดูดิ
เอออย่างนี้ดิ
มาดูให้มันขึ้นทางขวาว่าไม่หนัก ที่เขียนว่าน้ำหนักอุปกรณ์ใช่ไหมวงเล็บเอาแค่ปานกลาง
ปาน ปานกลางปานกลาง
เอาปานกลาง
ปานกลาง เออมึงโดน โอ้ยตานี้นะ
แข็งเลยอันนี้
โอ้ เอาโล่ออกมาด้วยดีปะยังไม่ต้องโล่ก่อนแหละอ่ะแทงมันสองมือก่อน
โล่มันทำให้หนักขึ้นนะ
เอาเหรอ
ผมจะถึงไม่รอด
ตอนนี้โอ้ยตัวอย่างหนา
หนาต้องตาช้า
มาดิ
ทนต่อน้ำมาเลเนียได้แล้ว โอ้โห
ไป โอ้ย
โอ้ย เกือบ เฮ้ยมานาไอ้เลือดเต็มเยอะเหรอ ไหวจัดโอ้ยเลือดเต็มแล้ว
เออ
ไหวจัด จัดการน้องอย่างบ้าคลั่ง
โอ้ย เฮ้ย
มาแล้ว
ตายห่าอีกแล้ว เออเออ เออ โอ้โหครึ่งเกินครึ่งหลอดนะ โอ้โห
รอดไว้
โอ้โห เออ เออ เออ
เออเอาดิ
อย่าไปยอมเดี๋ยวติ่งสู้มันได้ เตะ
เสียบ
แทงเตะ
ปึ้ม
เออ บึ้มที โป๊ะ
เสียบแล้วก็ปึ้มมันนะ
บึ้ม มันก็ได้เรื่อยๆเดี๋ยวสแปมสแปม
เสียบ
มันรู้แล้ว มันโดดหลบใต้
เออ
โอ้โห สู้กันสูสีเลยครับ ดูครับ
มันก็รอจังหวะอยู่นั่นแหละนะ
เออ ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอด เออ โดน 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 ไม่โดนว่ะสามดาบว่ะ
เออเอาเด้เอาเด้
1 2 1 2แล้วก็1 2 3 4 1 2 5 6 7 8โอ้ย
เออ เอ้ยเอ้ยโอ้โห ท่านี้ขอตายดีกว่า
มาแล้ว อุ้ย
เสียบ
เออ เออ
มานะเลือดหมดแล้ว
เลือดติ่งยาวจัง น่าจะเลือดเยอะน่าดู
เลือดหมดแล้ว
หลอดเลือดโคตรยาวเลย แทง มา
แทงด้วยเอาดิอืม อืม อืม
ฟัน แทงแทง
เสียบสวน
แทงเข้าไปเลย
เสียบเสียบสวน
เอ้ย สัตว์ตายหาไปเลยครับ
เออตาย อ่า
เดี๋ยวไปเอาโล่ก่อน เอาโล่มา เอาโล่มาใช้ดีกว่า อันนี้เต็มสูบเลย คือมีทั้งโล่ทั้งเกาะเลยคราวนี้ ปรับสีนั่นก่อน HDR มันเข้มไป สัก7โล่เด้ โล่บวก20เฮ้ยบวก25เฮ้ย หนักเปล่าวะเนี่ย ปานกลางฮะ หนักเหรอ ตีลังกาดิ โอ้ย หนักแล้วอ่ะ
เออ
อ่ะ โอ้ย ไม่ไหว เออ ได้ชุดนี้ได้ติง ชุดนี้ได้ว่ะ แข็งขึ้นแล้วก็ไม่หนักด้วย ไป ลุยมัน เอามันให้หนักเลยนะ ตาเนี้ย
ได้เลยหนักหนัก โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายดิ
เอา
โอ้ไม่ได้เลย โอ้โหแทงรัวจนล้ม มันก็ดีแหละไอ้กันและแทงรัวแบบ ล้มอ่ะ
ดี
แทงแทงแทง
เออ เออ เออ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  เออเออเออ เออ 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 โอ้ย รอติ่งว่ะ
ทำไมเลย
ติ่งไป เอาใหม่รอติ่งตายเร็วไปเอาใหม่ใหม่เดี๋ยวแทงเร็วกว่านี้เอ้ยแทงรัวกว่านี้นะ
โอเค
จัดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนอีกแล้ว
นะ เปลี่ยนเนาะ
<laughs> เปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธ
เออกิ้งไปรีเออเอ้ยไม่ต้องรีหรอกถ้ารีก็จะไม่อึดขึ้นอยู่ดี หมวกตัวนี้ก็ น้ำหนัก
คาตานะใหญ่
หมวกคลุมดาบทมิฬ ไหน พร้อมจะลุยกันมานานแล้วหรือยัง
อ่ะฮะโย
เฮ้ย
นี่ดูดาบโอ้โห
นี่มัน ว้า
ไปเรื่อยครับผมไปเรื่อยอะไรมาเล่นหมดตอนเนี้ย
มา
ไปปั๊บก่อนปั๊บก่อนใจเย็นพี่น้อง ปั๊บก่อนปั๊บก่อน
มา
ปิง
ได้จังหวะเอามันเลยนะ
ได้เลย
ทีหนึ่งก่อน ทีหนึ่งก่อน เฮ้ยแม่งเปลี่ยนมาฟันฝั่งนี้
<laughs> จังหวะเข้าอยู่เฮ้ยมาแล้ว ระวังลบ หนึ่งที สองที สามทีแล้วก็จบปุ๊บปุ๊บ มันโดดอยู่นั่นแหละตีไม่โดนสักที
นี่ นี่ นี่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 
มาแล้วท่านี้อีกแล้วหนึ่งที สองที สามทีแล้วก็จบ กระเด็นกระเด็น โอ้โห โอ้โหปานปานปาน
โอ้โหโอ้โห
ดูดู เติมก่อนเติมก่อนเติมก่อนอ้าวกิ๊กตายเฉยเลย
เฮ้ย แม่ง
เอาเฮ้ย
โอ้ย นิดเดียว อะไรวะ ไม่ยอม เราจะไม่ยอมเด็ดขาด
อ่า
ทำไงดีครับติ่ง
มันดี
จะชนะได้ อยู่ได้
ทำไงดีนะ
ตายห่าอีกแล้วครับ เกือบดีแล้วเนาะ
เด็ดดี
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้วไปต่อเนื่องกันเลย
อยู่ขยันได้ ครับผมอ่ะใครมา
ลุย
มีคนมา
เอางั้นเดี๋ยวดูสินค้าก็ได้ ไป ดูเมนบอร์ดกันนะครับ ก็ยังไม่ชนะอยู่ดีอาจจะต้องรีตัวหรืออะไรอีก เฮียครับเฮียครับ บอร์ดดีมากเลยสวยมีฝาหลังงานดีจัด บอกเลยใบนี้ ฝาหลังอยู่นี่ ชัดดาว ดูบอร์ดก่อน CPU C ใส่ i7 4790K ไปเล่นนะครับ บอร์ดเป็น H970 Pro Gamer จาก ASUS BIOS 2503 ครับ ชัดดาว ดับแล้ว อ่ะ แกะ ดูบอร์ดกันนะ ใส่ NVMe ได้นะ M.2 มี นี่ผมใส่เป็น2พัดลม พัดลมที่น่ารักเล็กๆหน่อย ไม่ใหญ่มาก ไม่ถึง120มิล แต่จำไม่ได้ว่ากี่มิล 80 มั้ง 80 มิลเนาะ มาเลเนียเก่งชิบเป่งเลย สู้ไงวะเนี่ย แต่จะผ่านไหมเนี่ย มีเทคนิคไหม ชนะมันง่ายๆ ขอหน่อยครับ ซ้ายที่ใส่ SATA นี่มีเพียบเลย 1 2 3 4 5 6 ลูกนะครับ NVMe อีก1นี่ ถอดให้หมดเลยนะ ปึ๊บ โอ้ย แรมใส่ดีทั้ง4แถวครับ บอร์ดยังคงสวยงามและแข็งแกร่ง ใครมีอุปกรณ์ใส่กับ Gen 4 ได้นี่คุ้มแน่นอน บอร์ดใบนี้นะ รุ่นนี้ผมชอบมาก เพราะมันได้ NVMe ด้วยเร็วด้วย ถ้าเป็นแค่ M.2 SATA ยังไม่เร็วขนาดนี้นี่ มันวิ่งเป็น NVMe ไงมันเร็วสะใจ เก็บของกัน เดี๋ยวเอา ขาให้ดูแต่ว่าเอา CPU ออกก่อน ฝาอยู่ไหน ฝาอยู่นี่ ดูขาเป็นบอร์ดกันก่อนนะครับ นี่ ยังคงสวยงามดูน็อตปิดสิครับ โอ้โห รุ่นนี้คือแบบ นะ งานเขาดีจริง ใน Gen 4 ก็มีรุ่นนี้แหละที่ผมชอบ ไปดูกล้อง3กันนะครับ โอ้ยติด ทีละมุมเลย นี่ มีฝุ่นเล็กน้อยบ้าง นี่มีฝุ่น ปัดได้นะครับ ไปปัดกัน มี Optical HDMI DVI RGB ระบบเสียง มี Voice จากทาง JB แปะอยู่ ดูดี นี่ไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกเลย ไอ้นั่นน่ะ ขาวๆดึงได้ แต่ไม่ดึงนะครับ นี่ serial number ครับ ที่ขาดไม่ได้เลยคือ serial number เอาด้านนี้ดีกว่า ดูง่ายหน่อยนะ14 อะไร DDA 9 EE 8630 ครับ โอเค ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับในการ test เมนบอร์ดใบนี้ กับฝาหลังที่แสนสวยงามนี่นะครับ 1 2 แชะ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ขอบคุณที่รับชมมากครับ นี่ 4790 เดี๋ยวถ่ายรูปลงขายนะ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม